สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดู ลักษณะข้าวไอแปลงนารกที่เราทำวันนั้นนะครับ แล้วเราก็ ที่ผมไปนั่งผ่าต้นข้าวให้ดูนะครับ วันนี้เราก็พามาดูว่าลักษณะต้นข้าวขึ้นดีแค่ไหนนะครับ ก็เป็นการหว่านมะลิ 105 นะครับ หว่านประมาณวันที่ 23-24 สิงหาคมนะครับ เกือบสิ้นเดือนสิงหา แล้วก็ เป็นวันที่โชคดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 กันยานะครับ ฝนก็ตกซะน้ำท่วมข้าวไปนะครับ แต่ข้าวมะลิ 105 เป็นข้าวที่ขึ้นน้ำเร็วนะครับ พุ่งน้ำเร็วมาก ให้น้ำท่วมยังไงเขาก็สามารถพุ่งขึ้นจากน้ำได้ แนะนำว่าการทำข้าว แช่ 2 ชั่วโมงเนี่ย ก่อนหว่านลงไปเนี่ยจะได้เปรียบนะครับ ให้น้ำท่วมแบบนี้เอาน้ำระบายออกไม่ทันมันก็ไม่เน่านะครับ และข้าวสามารถพุ่งขึ้นจากน้ำได้ตลอดเวลานะครับ เป็นเทคนิคดีๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปดูแปลงต่อไปนะครับ ว่ามันเป็นยังไงมั่งเดี๋ยวผมก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ ว่าลักษณะข้าวมันจะขึ้นดีขนาดไหน น้ำนี่ก็ อย่างเยอะครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวไปดูอีกแปลงหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปเลยครับ ก็มาต่อนะครับ ฝากเตือน พี่ๆทุกท่านนะครับ แปลงนาข้างๆทุกท่าน แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ ลักษณะข้าวหว่านหนาเกินไปนะครับ ข้าวงามเกินไปหว่านหนาเกินไป และเป็นที่ลุ่มใต้ต้นไม้แบบนี้นะครับ กรุณาตัดใบข้าวก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องแล้วก็ออกรวงจะดีกว่านะครับ ตัดให้ถึงโคนเลยเหมือนที่บอก ไม่งั้นเมื่อเจอฝนเจอลมหนักๆแล้ว สิ่งที่ท่านจะได้ก็ตามภาพนะครับ ไม่ใช่หนอนไม่ใช่แมลงทั้งนั้น แต่เป็นการที่ข้าวนอนราบน้ำแบบนี้ แล้วเดี๋ยวข้าวก็จะกระดก ต้นขึ้น แล้วก็ออกรวงเป็นรวงฝอยเป็นรวงเล็ก เกิดจาก เขาหนีน้ำนะครับ กลัวน้ำจะท่วมคอรวงหรือท่วมท้องหรือท่วมรวงเขา เขาถึงได้กระดกหัวขึ้นมาหน่อยหนึ่งแล้วก็เตรียมตัวออกรวง ลักษณะแบบนี้ให้ระมัดระวังอย่างสูง แนะนำให้ตัดถึงโคนได้ก็ดี คุณดูข้างนอกนะครับ มันจะแจ้แต่ในร่มไม้มันจะงาม ให้ตัด ให้ต่ำเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าตัดต่ำเลย คือคุณไม่ต้องไปกลัวนะครับ ว่าข้าวจะมีปัญหา ดีกว่าปล่อยให้ล้ม ดีกว่าปล่อยให้รวงมันเล็กและไม่ได้รวงเลย ตัดจะได้รวงที่ดีกว่านะครับ เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับ ไปต่ออีกแปลงหนึ่งครับ สวัสดีครับ มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแปลงต้นประดู่นะครับ ต้นประดู่ใหญ่ก็เป็นแปลง8ไร่เนาะ ก็เป็นวันที่3กันยายนตามแผนตามสิ่งที่ต้องกะไว้แล้วนะครับ ว่าฝนจะต้องมา แล้วก็หลังจากที่ฝนตกฝนมา ก็ท่านไหนที่มีน้ำนะครับ วันนี้วันที่3แล้วเดือนกันยาแล้วนะครับ ก็คือตั้งแต่เดือนกันยาเนี่ยผมพูดได้เลยนะครับ ท่านไหนที่มีน้ำมีบ่อ หรือว่ารอน้ำฝน ถ้าฝนตกให้เตรียมตัว หว่านปุ๋ยได้เลยนะครับ กันยาข้าวจะมีลักษณะเหลืองแจ้ขาดปุ๋ยแบบนี้ เดี๋ยวใส่ปุ๋ยมันจะเริ่มเขียวเหมือนเดิมนะครับ5ไร่1ลูก และเดี๋ยวเราจะไปใส่ รับท้องกันอีกทีหนึ่งนะครับ คือปลายกันยานะครับ เป็นเทคนิคใหม่เนาะก็ อย่างที่บอกนะครับว่า กันยาฝนจะตกนะครับ ชุกแล้วก็ถ้าท่านไหนมีน้ำก็เตรียมตัววิทน้ำใส่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอ เพราะว่ากันยาและข้าวใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับ ที่จะต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไร การที่เราฉีดยากำจัดหญ้าตั้งแต่แรก มันจะมาได้เปรียบเดือนนี้แหละครับ เพราะว่าถ้าเป็นคนอื่นเวลาเนี้ยประมาณฝนตกน้ำเยอะแบบนี้เขาจะฉีดยาฆ่าหญ้าใช่ไหมครับ แต่พวกเราจะใส่ปุ๋ย นี่เป็นองค์ประกอบที่แตกต่างระหว่าง การทำที่แตกต่างนะครับ ก็ไม่เชื่อลองสังเกตได้เลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะหญ้าก็จะเน่าตายนะครับ หลังจากโดนน้ำเนาะ ก็อย่างที่บอกนะครับ กำจัดหญ้าตั้งแต่ต้น ฝนตกมาน้ำเต็มนาแบบนี้ ก็เตรียมตัวใส่ปุ๋ยนะครับ แต่ถ้าเป็นคนอื่น เขาก็จะต้องฉีดยาฆ่าหญ้าก่อน ก็เป็นแนวทางเลือกที่แตกต่างนะครับ ก็ฝากบอกให้ก็เข้าเดือนกันยาแล้วเรียบร้อยนะครับ วันนี้เป็นวันที่3กันยาฝนตกหนัก หรือว่าถ้าไม่ตกเราก็ต้องวิดน้ำใส่แล้วนะครับ เพราะเป็นเดือนที่จะต้องใส่ปุ๋ย รอบที่1หรือใส่ปุ๋ยเร่งต้น เร่งรวงนะครับ และเดี๋ยวเราจะไปใส่อีกที ปลายกันยานะครับ ก็คือช่วงรวงอ่อน มันจะอยู่ประมาณวันที่15หรือว่าปลายกันยารวงอ่อนถึงจะขึ้นนะครับ ส่วนเดือนเนี้ย หรือประมาณต้นเดือนเนี่ยเราจะใส่เร่งเฉยๆถ้าเรามีน้ำเนาะไปเดี๋ยวไปดูแปลงต่อไปกันครับ ก็มาต่อแปลงต้นตาล2ต้นนะครับ ก็ลักษณะน้ำก็มีแล้วนะครับ หญ้าก็ไม่มีเห็นไหมครับ ลักษณะข้าวอย่างนี้ก็ เตรียมตัวฝนตกมาเมื่อคืนนะครับ วันที่3กันยาเราก็เตรียมตัวซื้อปุ๋ยมาใส่ได้เลยนะครับ แล้วก็ควรจะใส่ตอนอากาศแบบนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ10ไร่แปลงนี้ก็เหมือนเดิม ใส่แค่เพียง2ลูกหรือลูกเดียวนะครับ หว่านพาวๆไปนะครับ ก็พยายามดูหญ้าก่อน ถ้าหญ้าไม่มีก็ใส่ปุ๋ยได้เลย แนะนำว่าให้ใส่ตอนฟ้าปิดแบบนี้นะครับ หรือว่ามีโอกาสที่ฝนจะตกเย็น หรือว่าตกตอนเช้า หรือว่าใส่ตอนที่ฝนตกพรำๆได้เลยนะครับ ลักษณะน้ำก็จะต้องขังดินก็จะต้องชื้นประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ หญ้าเยอะก็จะเดินกอ ข้าวเคอก็เดินกอดีนะครับ ลักษณะแบบประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้าวเดินกอนะครับมะลิ ก็ไปเดี๋ยวไปต่ออีกแปลงหนึ่งนะครับ ก็ เรามาบอกนะครับว่าลักษณะนาดอนที่เราจะใส่ปุ๋ยก็ใส่ได้เลยนะครับ10ไร่2ลูก ควรใส่ตอนฟ้าปิดหรือว่าอากาศปิดแบบนี้ หรือว่ามีน้ำขังฝนตกเมื่อคืนอย่างนี้ตอนเช้าใส่ได้เลยนะครับ
สิบเอกธนาคารชยาสมบัตินักปั่นทีมชาติไทยรุ่น
ก็มาต่อกันอีกแปลงหนึ่งนะครับเป็นแปลงต้นโพใหญ่เนาะอีแปลงที่นาลกอ่ะ
โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เข้าเส้นชัยอันดับ 5 ของนักปั่นทั้งหมด
ตอนนี้ก็ฝนตกนะครับตกหนักมาก
186 คน
ก็
24 ปี
ประมาณนี้นะครับ เราก็พยายามรักษา
นายกสมาคมกีฬา
ระดับเรื่องหญ้าไว้นะครับ เรื่องหญ้าตายหมดแล้วก็เตรียมตัว
ไทยกล่าวว่า ของธนาคารชยาสมบัติว่าน่าพอใจพร้อมขอแรงใจจากพี่น้องชาวไทยช่วยส่งเชียร์นักปั่นไทย
ใส่ปุ๋ย นะครับ แต่ข้าวนี่ลักษณะอย่างนี้ก็เหมือนเดิมนะครับใส่ปุ๋ย 2 ลูกเท่านั้นนะครับ
จากการแข่งขันทั้งหมด
เป็น 16 20 0 นะครับหรือ
10 ตำแหน่งต่อไป ปิดท้ายที่สมาคมกีฬากอล์ฟแห่งประเทศไทยและไทเกอร์กอล์ฟองค์กรใหญ่ที่ทำหน้าที่พัฒนาวงการกีฬากอล์ฟอาชีพไทย
15 5 20 2ลูกเพียวๆก็ได้หรือว่า 16 20 0 ผสมกับ 00 60 1 ต่อ 1 ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา
ประกาศร่วมมือสร้างนักกีฬากอล์ฟอาชีพในการแข่งขันระดับเอเชียเพื่อเป็นบันไดเข้าสู่การแข่งขัน
ก็ควรจะใส่รอบนี้เป็นรอบแรกนะครับแล้วก็ไปใส่ช่วง รับทองอีกรอบหนึ่งนะครับ
ในระดับโลกต่อไป
เป็นเทคนิคที่เราทำมานานแล้วนะครับ
ซึ่งในปีนี้ จะร่วมแข่งกัน
แต่ก็ยังบอกไม่หมดนะครับ
แมตช์การแข่งขัน2 รายการใหญ่
ไปเดี๋ยวไปต่ออีกแปลงครับจำแปลงต้น
ชิงเงินรางวัล 6 ล้านบาท
โพไว้นะครับที่รกๆอ่ะ
แข่งขันระหว่าง
ไป ก็มาต่อกันอีกแปลงนะครับ เป็นแปลงหลังบ้านผมนะครับ ที่ผมบอกว่าแปลง4 ไร่เนาะก็ลักษณะเราก็เติมน้ำใส่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกทุกท่านนะครับว่า ช่วงประมาณกันยาเนี่ย ท่านจะมีน้ำไม่มีน้ำมันแล้วแต่การวางแผนการจัดการ ถ้าท่านไหน เข้าวันที่1กันยาแล้วคนไหนมีบ่อมีน้ำวิทย์ใส่ได้เลยนะครับข้าวจะแจ้จะงามแค่ไหนก็ต้องวิทย์ใส่นะครับประมาณวันที่1กันยาเนี่ยเริ่มวิทย์น้ำใส่ได้เลยแต่ถ้าท่านไหนดวงดีแบบผมก็ฝนตกน้ำเต็มนาแบบนี้ ก็เตรียมตัว เติมน้ำอะไรให้เรียบร้อยและดูข้าวนะครับ เราก็จะทำการฉีดยากันนะครับหรือใส่ปุ๋ยในเดือนกันยา ก็เดี๋ยวฟังกันดีๆนะครับ กันยาวันที่1กันยาเนี่ยเราจะใส่ปุ๋ยรอบที่1นะครับหรือปุ๋ยเร่งต้น ใส่ปุ๋ยเสร็จปุ๊บเดือนกันยาเราจะฉีดยาหนอนกอเชื้อราเพี้ย เพราะข้าวที่เหลืองข้าวที่ไม่กินปุ๋ยคือข้าวที่โดนเพี้ยนะครับจำไว้นะครับและระยะหนอนกอก็คือช่วงกันยาเสร็จแล้วมันจะทิ้งช่วงไปประมาณ1เดือนก็คือช่วงตุลาเนี่ยมันจะเริ่มกัดหางปลาทูถูกไหมครับ ตุลากัดหางปลาทูปุ๊บเนี่ย หรือว่าประมาณปลายกันยาเนี่ยประมาณ10 15 20 กันยามันก็จะหมดฤทธิ์ปุ๋ยทางดินที่เราหว่านรอบแรกไปถูกไหมครับเราหว่านวันที่1กันยาปุ๊บเนี่ย ประมาณวันที่20กันยา15กันยาเนี่ย เราก็จะทำการใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งเพราะว่า ใส่ เพื่ออะไรเพื่อกระตุ้นรวงอ่อนเพราะว่ารวงอ่อนจะเริ่มสร้างตั้งแต่วันที่15กันยาถึงสิ้นเดือนกันยาและตุลาเนี่ย เราจะเริ่ม ฉีดออติว่านะครับก็คือใส่ปุ๋ยทุกครั้งต้องฉีดยาทุกครั้งก็คือผมจะใส่วันที่1กันยาแล้วก็ ปลายกันยานะครับแล้วก็ ตุลาเนี่ยเราก็จะรอกัดหางปลาทูนะครับรอบใส่ปุ๋ย2รอบเนี่ยเราจะฉีดยานะครับ ก็ยาก็ตามที่บอกเนาะย้อนกลับไปดูคลิป ยา รอบรับท้องนะครับย้อนกลับไปดูนะใส่ยารอบรับท้องแล้วก็ย้อนกลับไปดูใส่ยารอบกัดหางปลาทูแล้วก็ ออกรวงแค่นี้เองครับ3เที่ยวปุ๋ยก็ใส่2เที่ยว ผมจะบอกคุณอยู่หนึ่งอย่างนะครับว่าข้าวเนี่ย บอกคุณเลยนะครับว่า5ไร่เนี่ยใส่แค่ลูกเดียวคุณใส่2ลูกก็ตีว่า5ไร่คุณใช้ปุ๋ยแค่2ลูกเองครับมันจะไปสิ้นเปลืองอะไร ไปเดี๋ยวไปดูกันอีกแปลงหนึ่งนะครับชัดเจนนะครับ ก็มาต่อนะครับแปลงนี้ก็เป็นแปลง6ไร่เนาะแปลงที่ผมบอกว่าใส่ปุ๋ยมากจนเกินไปนะครับ วันนี้ผมจะมาให้ความรู้ดีๆอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับการสังเกตต้นข้าว ที่เหลือง คุณฟังไม่ผิดนะครับ ข้าวจะมีอาการเหลือง ขั้นตอนแรกเราใส่ปุ๋ยแล้วข้าวจะเหลือง แจ้ไม่กินปุ๋ยแคะแกนหรือ งามแต่ใบเหลือง งามเป็นโรค ผมจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเกิดจากอะไรนะครับเป็นความรู้ให้แล้วกัน ข้าวใบเหลืองที่พวกท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ เหลืองแบบนี้เลยนะครับแบบแปลงนี้เลยนะครับเหลืองไม่เขียว ให้ใส่ปุ๋ยก็ไม่เขียวนะครับข้าวงามพุ่งสูงจริงแต่ไม่เขียว งามเฟื้อ อย่างแรกที่ท่านต้องสังเกตเลยคือเพี้ยจักจั่นหลังลาย มันจะมีลายออกสีน้ำตาลตัดขาว หรือปีกหรือลายปีกเหลือง มีจุดตรงปีก ข้างหลังจุด2จุดสีดำ และเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลมันจะมีทั้งหมด3เหล่านะครับเพี้ยกระโดดจักจั่นหลังลายขาวเพี้ยกระโดดจักจั่นหลังส้ม เพี้ยกระโดดสีน้ำตาลแล้วก็อีกชนิดหนึ่งเพี้ยกระโดดหลังขาวผมจะบอกเลยนะครับว่า ไอตัวเนี้ยถ้ามาอยู่ในนาปุ๊บเนี่ย มันจะมาดูดน้ำเลี้ยงในต้นข้าว ดูดน้ำเลี้ยงในที่นี้ก็คือดูดสารอาหารแทนต้นข้าว ข้าวดูดสารอาหารจากดินขึ้นมาเลี้ยงใบก็จริงแต่ใบไม่ได้ คุณเข้าใจไหมครับเพราะว่าเพี้ยพวกนี้มันดูดดักก่อนดักอาหารทำให้ข้าวเกิดอาการเหลือง และในเข็มของปลายเข็มที่เพี้ยมันดูดอยู่เนี่ย มันมีไวรัส เขาเรียกไวรัสกาบใบเหลือง ไวรัสใบส้มนะครับแล้วก็ เกิดไวรัส คอหรือว่าเกิดไวรัส ใบเนี่ยเน่าดำนะครับและหลังจากมันจบเรื่องเพี้ยนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยสังเกตดีๆมันจะเกิดเชื้อราหลุมตามมาอีกจุดหนึ่งนะครับหรือเชื้อราคอรวงหรือพูดง่ายว่าเชื้อรา ยุบเชื้อราหลุมนั่นแหละที่ผมบอกเมื่อมันเป็นเชื้อราหลุมเชื้อรายุบปุ๊บเนี่ย ข้าว ก็จะต้องมีเพี้ยนะครับ คุณดูลักษณะข้าวข้าวเหลืองจริงแต่มันโตมันสูง ไม่ใช่เหลืองเพราะหนอนกอมันเหลืองเพราะเพี้ยนะครับยาที่ผมแนะนำว่า ต้องฉีด และก่อนจะฉีด คนเราจะฉีดเพลี้ยเนี่ยคุณต้องเติมน้ำเข้าไปในนาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้นะครับจะมีน้ำในบ่อหรือว่าไม่มีในบ่อคุณหาน้ำมาจากไหนก็ได้หรือว่าฝนตกใหม่ๆอย่างเงี้ย แบบผมวันนี้ฝนตก แล้วผมก็สูบน้ำเข้ามาด้วยเนี่ยนะครับนี่เครื่องตั้งอยู่นู้นแล้วผมก็สูบน้ำเข้าด้วยอัดน้ำให้เยอะที่สุดเพื่ออะไรเพื่อให้เพลี้ยที่อยู่ใต้โคนข้าวเนี่ยมันขึ้นมาบนยอดใบแล้วถึงฉีดยานะครับ ยาที่แนะนำให้ฉีดก็มีไพมีโทซีน1ตัว นะครับเป็นเพลี้ยกระโดดนะไพมีโทซีนเนี่ยได้ทุกเพลี้ยนะครับแล้วก็เวอร์ตาโกนะครับหนอนกอ แล้วก็อีกตัวหนึ่งไตไซคาโซนเชื้อราคอลวงแล้วก็คาซูก้าไมซิน ใส่แค่นี้พอนะครับตัวอื่นไม่ต้องใส่ นะครับบอกไว้ว่ามันเหลืองจากอะไรและวิธีแก้บอกแล้วนะครับ ไพมีโทซีนเพลี้ยทุกชนิดนะครับเวอร์ตาโกหนอนกอ แล้วก็ ไตไซคาโซนเชื้อราลุบเชื้อราใบลายใบจุดแล้วก็คาซูก้าไมซินนะครับเป็นไวรัส จากเพลี้ยที่ดูดน้ำเลี้ยงนะครับก็ฝากบอกไว้นะครับแล้วก็วิธีแก้นะรีบจัดการนะครับก่อนที่ข้าวจะตั้งท้องออกรวงนะครับหรือมีรวงอ่อนเพราะว่าพวกอันนี้มันจะมาสิงสถิตรออยู่นะครับสิงสถิตรอ ตอนที่ข้าวมีรวงอ่อนนะครับก็ฝากไว้นะครับนี่นะครับลักษณะข้าวเหลืองแจ้ เหลืองมันไม่แจ้เหลืองใบงอเหลืองใบฟู่นี่แหละแต่มันไม่เขียวนะครับเกิดจากเพลี้ยเนาะ ก็มีวิธีกำจัดให้ก็อย่างที่บอกนะครับว่า เชื้อราก็ยังไม่น่ากลัวเท่าเพลี้ยนะครับก็บอกวิธีรักษาแล้วเนาะก็เดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปอีกทีหนึ่งตอนฉีดแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ดูสภาพนี้ไปก่อนเดี๋ยวฉีดผมก็มาถ่ายเรื่องยาเรื่องคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมตั้งแต่คลิปแรกจนมาถึงคลิปนี้นะครับแล้วก็จบคลิปเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือบ่อน้ำนะครับที่เราเก็บไว้อันนี้เราก็วิทย์อยู่ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็สนับสนุนทุกๆท่านนะครับ ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ